อืม
แซ่บแฮง อุ้ยดักแด้แบบมัน ปลาดุกจ้ะ
หมักดีๆใส่กระเทียมมันหอยทอดครับเจ้า เรื่องเดียวมันคุยไปเลยเรื่องเดียว
อืม ต้องใส่ช้อนซด เดี๋ยวซดน้ำนำไง อืม
ขาแตกเบิดยานแต่ผู้สาวเห็นยางหมูป่าบ่ได้
อืม
ไม่แต่ก่อน เป็นแต่หัวคือหยังเนี่ย
อยากอายเหรอ
อันนี้จะเป็นธรรมชาติ ข้างๆบ้านนะครับผม ข้างบ้านข้างที่ผมนี่แหละครับข้างบ้านผมนี่แหละ เป็นธรรมชาติเลยแหละ ที่ลุงเพิ่นปลูกอ้อยไว้ครับเลยถ่ายมาให้ พี่น้องเบิ่ง กับกระต๊อบ พ่อเพิ่นกำลังสร้างกับผมนี่ล่ะ กำลังเฮ็ดสร้างบรรยากาศกันขึ้นมา ครับผม นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้มาพอกันคือเก่ากับเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับมื้อนี้เขยอุบลสิพามากิน
ตำบักหุ่งเหิมโรยดักแด้
ตำบักหุ่งเฮิมดักแด้ กับ
อันนี้ปลาดุกจ้าปลาดุกทอดมื้อนี้
ปลาดุกทอด ปลาดุกทอดปลาดุกหน้า ได้ปลาดุกหน้าได้มื้อนี้
มื้อนี้ทอดเด้อจ้าพี่น้อง
<laughs> ผักกับก็สิเป็นผักบุ้งลวกกับผักบุ้งสดสลัดครับมื้อนี้ นี่ผักซ้ำนี่มื้อนี้
<laughs> มาจ้า
<laughs> มาพี่น้องมา
กินนำกันจ้ากินข้าวนำกันจ้า
ลุยเลยครับผมโอ้ยมื้อนี้เขาเที่ยง
เข้าเลยบ่
ลมพัดโอ้ยโว้ยหน้าหนาวออกครับลมหน้าหนาว
ร่มดีจ้ะ
ลมดี โอ้พี่น้อง เพื่อนสามมือแสบแท้
ปลา <laughs> ไหน ชิมดูก่อน อืม แซ่บแรง โอ้ย ดักแด้แบบมัน ปลาดุกจ้ะ
หมักดีๆใส่กระเทียมมันหอยทอดครับจับ เดี๋ยวก่อนเรากินไอ้ย่างเนาะปิ้ง
ปิ้ง
เนื้อสดๆครับ
เข้ากันแรงจ้ะพี่น้อง
หอม จับตาย เรื่องเดียวมันคุยไปเลยเรื่องเดียว
ต้องใส่ช้อนซด เดี๋ยวซดน้ำนำไง อืม
ของมันไกลหด
อืม พี่น้องดักแด้ตัวอวบๆ
สมัยแต่ก่อนนะครับเนาะ เป็นนักเรียน หน้าหนาวขาแตก
น้ำขาแตกน้ำขาลาย
เจ้ายังใส่เอาแต่ก่อน หน้าหนาวขาแตกเจ้ายังใส่ นอกจากน้ำรูปเนี่ยเอายังใส่
เป็นคนบ่มักทาครีมทาผิว <laughs> ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่จ้ะ บ่แม่นว่าบ่ทาเลย ยามมันอยากงามก็ไปหาซื้อมาทา บ่ได้แบบว่า ต้องทาคุมื้อจ้ะเพราะว่า บ่มักทา <laughs> บ่คือหนุ่ยโอ๊ย เพิ่นนี่ ครีมขวดหนึ่งโอบเอาโอบเอา เบียร์บ่ทาเลยบ่มัก
ถ้าปั่นก็ยังบ่ผิวขาวคือเพิ่นอยู่ครับ ดำอยู่เขา แต่ว่ามักทานะครับ
กระดาษทิชชู่ให้หน่อยค่ะ หมดไฟหน่อย
เมื่อรุ่นถึงเขา รองเท้าครับ
อ้วน <laughs> อุ้มหลานมา แต่ว่าเข้าใจอยู่เดะจ้ะหมู่ไอ้คนที่มักทาครีมทาผิวเนาะอย่างหมู่เวียนี่ มันอาบน้ำมื้อนั้นครีมอาบน้ำเบิด มันได้ไล่ค่าให้เบียร์ลงไปซื้อให้ เอาไม่ทาสักวันไม่ได้เหรอเบียร์ว่า ไม่ได้มันคันมันว่า
เสียงยังล่ะเสียงไก่
ไก่กระโดด มันคันว่าซั่น มื้อใดบ่ทาผิวคันยุบยิบแม่นบ่
บอกต่อ นอกจากเอาน้ำลูบสมัยก่อนทันนี้เมื่อเช้าเนี่ย บักนาว
มันเป็นหยังต้องเอาบักนาว
พกไปนำ บักนาวบักเฟือง
เป็นหยัง
ถ้าบักนาวมันเหลื่อมมองและขาดีเหลื่อมมองๆแล้วก็บักนาวบักเฟือง แต่ว่าหามแต่ต้องนี่ว่ามันกระจกไล่ให้เขา
มันบ่แสบบ่
พี่น้องเคยเห็นบ่ครับสมัยแต่ก่อนเป็นว่าผมนี่เคยเห็นอยู่เรื่อยนอกจากบักนาวบักเฟืองแล้ว ยังมีบักกูด
บักกรูด
บักกูดเอาไปเซ็ตผมก็ได้เด้ เซ็ตผมบักนาวเซ็ตผมบ้านนี้ขี้เนื้อบักนาวเต็มหัวอยู่
เฮ็ดไปทั่วทีปเนาะจักบ่ได้
เอา อีหลีแต่เป็นบ่าวนั่น
ไผว่าเจ้าเฮ็ดบัดนี้ <chuckles>
โอ้ยหมู่พวกเฮ็ดเบิ่นแหละ
อืม
ไอ้ ย่างบูปลาบ่ได้ มันขูดขาเป็นห้อย
เป็นห้อย <laughs>
ขาแตกเบิดยันแต่ผู้สาวเห็นย่างบูปลาบ่ได้
อืม
ไม่แต่ก่อน เป็นแต่หัวคือหยังเนี่ย
อยากอายบ่ <chuckles> ใบฟ้ามักมักปลาดุกทอด
พออีนั่นกินเนี่ยกินเบิด แซ่บเพิ่นว่า
ปลาก็ชุบแป้งทอดคือเก่าเด้อจ้ะ
บ่ติดกระทะครับ
บ่ต้องชุบหนาจ้ะเอาแค่แบบ ทาผิวมันซื่อๆเนาะ บางๆเด้อจ้ะ บ่ต้องผสมน้ำพร้อม
ที่สำคัญเอาปลา
แป้งอย่าผสมน้ำเนาะ
ที่สำคัญเอาปลาลงอย่าฝ่าว
อย่าพลิก
อย่าฝ่าวพริกครับ
ทิ่มไว้หั่นล่ะ
ให้มันเซ็ตตัวให้แป้งมันกรอบ จังพริกครับ
โอ้ยแซ่บคักแท้น้อบัดนี้
รสจัดจานเผ็ด พี่น้อง โอ้ย ขอห่อเนี่ยขาดบ่ได้ ขอห่อเป็นเมียงเนี่ยครับ
ปลาดุกก็แซ่บ ดักแด้ก็มัน เข้ากันคัก
แซ่บครับ แซ่บครับ
เด็กน้อย <laughs> หมู่สายฟ้ามาเล่นนำ อืม อืม <laughs> พ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากให้เบียร์กับหนุ่ยเฮ็ดคลิปใด เฮ็ดวิธีทำอาหารแนวใด คอมเมนต์ได้เด้อจ้าด้านล่าง ใต้คลิปเลย ถ้าเราหาวัตถุดิบได้เนาะ เราก็สิเฮ็ด <laughs> อยู่นี่
ดักแด้ครับ
ของกิน หายากจ้ะ มันอยู่ในอำเภอเนาะ
ดักแด้นี่มันหลายมัน ตัวอวบ
แซ่บ
ทั้งแซ่บทั้งจัดจ้านเลย
อืม กินข้าวแล้วก็สิได้ออกไปเตรียมของขายเด้อจ้าบัดนี้ <laughs> ออกไปขายของแล้วจ้า ผู้ใดผ่านมาบัวขาวผ่านกุชีเด้อจ้า แวะคุยแวะเล่นได้ <laughs>
ขาย
ถ้าเห็นก็ทักทายกันได้เด้อจ้าพี่น้องจ๋า
ขาย อาหารตามสั่งก๋วยจั๊บครับ ช่วงนี้ก็จะวุ่นๆเนี่ย เช้ามา
<laughs>
ตื่น ตี 4 ตี 5เฮ็ดงานให้ขายกับข้าวให้โรงแรมเพิ่นสั่งเฮ็ดข้าวกล่องให้พนัก
รับเฮ็ดข้าวกล่องพร้อม <laughs>
ครับ ตอนเที่ยงก็กินข้าว ถ่ายคลิป <laughs> เนาะ ตอนเที่ยงไปขายของครับ อยู่ตลาดอยู่หน้าเจ้าปู่อยู่บ้านครับ ขายหม่องเก่าหม่องประจำขาย
ขายสองคนจ้ะงอกๆแงกๆนี่ล่ะ เฮ็ดสองคนน่ะ
ครับ คือกัน
ใส่ข้าวเหนียว เกือบเบิดติ๊บ
มื้อนี้เบียร์กินไล่นะครับมื้อนี้โอ้พี่น้อง ผู้หาผู้ยิ่ง ก็เรียนว่าหัวครับ
ยังว่าถ้าข้าวเหนียวนี่โอ้ยมันยั่งบ่อยู่อีหลีเดะจ้ะ <laughs> ปั้นแล้วก็เพลินแฮ่งกับข้าวแซ่บแฮ่งโอ๊ย
เขานอนเนาะ ไม่ใหญ่ผมเดียว เพื่อเพิ่นกินแล้วเขาเศร้า ลูกสาวตั้งให้ เมื่อกี้นี่ สดอยู่บามบามอยู่ว่าเสียเป็นว่า
แซ่บอีหลี
ครับหลาย ไปซื้อของมาเฮ็ดต่อได้บัดนี้
ลมเย็นจ้ะ อากาศดีดี
หัวลมออก
มื้อคืนน่ะ บ่หนาวปานใดเนาะ แบบอากาศกำลังดี
มันยังไม่ทันได้ออกคักอยู่
ว่ะ เสียงคนหน่อย
ไป
<laughs> ว่าอยู่ ยามย่างผ่านเพิ่นเนาะ ไห้นำแหมจ้ะ <laughs>
เริ่มรู้จักแล้ว
5 เดือนเริ่มไห้นำแล้ว เริ่มรู้จักไห้นำแม่แหม
เริ่มรู้จักแล้ว
สมัยสายฟ้าคือกันเนาะ เบียร์กับหนุ่ยออกไปขายของยามแลงจ้ะ ลิโตนลิโตนลูกแล่นนำรถแหม
น้องสาว ดึงไว้ก็บ่อยู่กอดไว้ก็บ่อยู่
อากับเอื้อย บ่ทนแล้ว จะสิแล่นนำ แล่นหันหันบัดนี้โอ๊ย แนมกระจกหลังลิโตนลูก <laughs>
เพื่อนพ่อแม่ตกใจเลยครับ
ไอ้ สายฟ้าแฮ่งเป็นผู้ให้กั้นเนาะ นี่เนาะ บ่คือวายุเดะ
ให้กันจะย่านแฮง
วายุ ฮ้องดังซื่อๆ แต่ว่าบ่กั้น แต่สายฟ้านี่กั้น โอ้ย กั้นจนแหล่ จนแหล่เบิดจ้ะ เบียร์ละย้าน
ใครอยู่ไปขายของ มีแม่ยายเบิ่งให้ครับ คันแม่ยายบ่อยู่กับแม่ผมนี่ละเบิ่งให้เนาะ กับอาเพิ่น กับหลานสาวน้องจ๋า
ขอหน่อยค่ะ
เห็นบ่ กล่องข้าวน้อยขาแม่ ครับ เพิ่นว่าแต่สิเบิดติ
ย่างไว้ซื่อๆ ดอก
บุ๋ย สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ให้ผมกับเบียร์ ช่องเขยอุบลกาฬสินธุ์นี่ด้วยครับ กอดไว้แน่นๆ อย่าฝ่าว่างผมทั้งสองเลยครับ <laughs> ให้เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อๆ ไป มื้อนี้ผมขอลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่กับเขยอุบลคนกาฬสินธุ์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า